เรื่องนี้นั้นก็เป็นเรื่องของสมาชิกเว็บพันทิปที่นำมาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกัน โดยเธอนั้นบอกว่าเธอนั้นชื่อว่ามีน เป็นคนต่างจังหวัด บ้านก็อยู่ใกล้กับทะเล แต่เป็นทะเลที่เป็นแหล่งชุมชนชาวประมงไม่ค่อยที่จะมีชายหาด เพราะว่ามันจะเป็นสะพานเรือซะมากกว่า โดยเธอนั้นบอกว่า เรากับเพื่อนๆก็ได้รวมตัวกันไปเที่ยวอำเภอไกลๆ ไปกันทั้งหมดก็14คน รถยนต์นั้น3คัน ไปนั่งปูเสื่อกินอาหารทะเลกันอย่างสนุกสนาน พอใกล้ถึงเวลาที่จะต้องกลับ รถคันแรกนั้นขอตัวกลับไปก่อน เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งติดธุระ ก็เลยหายไปก่อน3คน เหลือกันอยู่11คน ก็ได้ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของเก็บขยะ พอฟ้าเริ่มมืด ชายหาดตรงนั้นต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว มันก็เลยมีไฟไม่เยอะมากนัก รถคันที่2ก็ขึ้นกันเต็มคัน ก็คือ5คน ส่วนรถของเรานั้นก็จะขึ้นกัน6คน นั่งข้างหลัง4แต่เพื่อนบางคนนั้นก็ยังอืดอาดชักช้าเหลือเกิน ไม่ยอมที่จะขึ้นรถ เอาแต่เดินเที่ยวถ่ายรูปอยู่อย่างนั้น จนเรานั้นต้องตะโกนไปว่า เร็วๆ ใครจะไปรีบๆขึ้นรถเลยเว้ย อย่าช้า อยากจะอยู่เป็นผีเฝ้าหาดหรือไง ตอนนั้นต้องบอกว่าเราไม่ได้คิดอะไรเลยจากคำพูดที่พูด คือคิดว่าพูดเล่นเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ขึ้นรถแล้วก็กลับกันตามปกติ มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างทางไปจนถึงที่บ้าน 2 วันถัดจากนั้น เรานั้นตื่นเช้าเดินลงมาจากบ้าน แม่ก็กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว คือบ้านหลังนี้เราอยู่กับแม่เพียงแค่2คน ขณะที่นั่งกินข้าวกันแม่ก็ได้ถามขึ้นมาว่า เมื่อคืนนอนดึกจัง หิวหรอ เดินขึ้นลงบันไดบ่อยจัง เราก็บอกแม่ไปว่าเปล่านะ นอนดึกอยู่แต่ว่าก็ลงมากินน้ำข้างล่างเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเรื่องนี้นั้นก็จบไป ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งแม่และก็เรา เย็นวันนั้น ป้าข้างบ้านก็ได้มาหา เขานั้นมักจะมาคุยเล่นกับแม่อยู่เป็นประจำ ซึ่งเรานั้นก็นั่งอยู่แถวๆนั้นด้วย ป้าแกก็เอ่ยถามเรามาว่าเพื่อนมาหาเหรอ เราก็งงแล้วก็บอกว่าไม่มีนะ ป้าแกก็บอกว่าอ้าว ตอนเดินมามองขึ้นไปบนหน้าต่างห้องนอนก็ยังมีคนอยู่เลย คือหน้าต่างห้องนอนของเรานั้นมองจากหน้าบ้านก็จะเห็น มาถึงตรงนี้เราก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว ไม่ชอบให้ใครมาทักอะไรแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปปฏิปต่อกับเรื่องที่แม่ทักในตอนเช้า เราจึงพูดกับป้าไปว่าป้าอย่าพูดแบบนี้สิ ป้าแกก็เลยบอกว่าสงสัยจะเป็นเงาจากต้นไม้ป้ามองผิดเองอย่าคิดมาก ผ่านไปวันรุ่งขึ้นคราวนี้ตื่นมาก็โดนแม่บ่นว่าอีก คือโดนบ่นว่าเดินขึ้นลงบันไดอะไรนักหนาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเสียงดังอย่างกับช้าง คือแม่นั้นชอบด่าเราเวลาเราเดินขึ้นลงบันไดแล้วเสียงดังแบบนี้อยู่ตลอด เพราะชั้นสองมันเป็นพื้นไม้บันไดไม้บางทีลงเท้าแบบแรงๆมันก็จะเกิดเสียงดังมาก แต่คราวนี้เราใจไม่ดีของจริงก็เลยยืนยันกับแม่ไปว่าแม่ มีนนั้นไม่ได้ลงมาเลยจริงๆไม่ได้ล้อเล่นนั่งเล่นคอมแล้วก็หลับไปเลย คราวนี้เราสองคนแม่ลูกก็เริ่มกังวลแล้วก็เลยโทรไปเล่าให้กับป้าที่มาคุยกับแม่เป็นประจำนั้นฟัง แกก็พูดมาว่า ว่าแล้วป้าไม่ได้ตาฝาด หลังจากที่วางสายป้าแกก็เดินมาหาที่บ้าน แล้วก็บอกให้พวกเรานั้นจุดธูปเรียกเขาขึ้นรถไปปล่อยที่วัด แล้วก็ไปทำบุญกรวดน้ำให้พวกเขาด้วย คือป้าแกเชื่อเรื่องพวกนี้มากแกนั้นเป็นขาประจำศาลาวัด ทำไมถึงเป็นขาประจำศาลาวัดนั่นเหรอก็บอกว่าเวลาที่ไปทำบุญตักบาตรถ้าใครมาเร็วก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนศาลา ก็เลยได้เป็นขาประจำส่วนใครมาช้าก็จะนั่งอยู่ข้างล่างเพราะว่าแกนั้นมาตั้งแต่ไก่ยังไม่โห่ พวกรุ่นป้าเขาก็จะเชื่อเรื่องแบบนี้กันเยอะ แกก็จะมาเล่านู่นนี่นั่นให้ฟังอยู่บ่อยๆมาถึงตอนนี้เรานึกถึงเรื่องที่โน้ตอุดมนั้นเล่าในเดี่ยวเลย ถ้าใครจำได้และได้ดูตอนที่พี่โน้ตพูดก็คือตอนที่ว่าเขาไปส่งที่วัดแล้วก็ดิบรถออกมาจากวัดกะว่าถ้ามีผีเกาะหลังคารถอยู่มันก็ต้องหลุด ตอนนั้นคือมันก็กลัวอยู่นะแต่นึกภาพเรื่องของพี่โน้ตมันก็อดขำไม่ได้ ก็เลยว่าเอาก็เอา จุดธูปกับแม่คนละดอกแล้วก็เรียกมาด้วยกันนะไปอยู่วัดจะได้มีคนกรวดน้ำแผ่เมตตาให้บ่อยๆมาอยู่บ้านฉันไม่ดีหรอก ตอนนั้นรู้สึกประหลาดกับตัวเองเป็นอย่างมากว่าต้องมาทำอะไรแบบนี้แต่จะให้ไม่ทำอะไรเลยคงไม่กล้าอยู่ที่บ้านของตัวเอง พอไปถึงที่วัดก็ได้เรียกเขานั้นให้ลงมา ลงมานะมาอยู่ที่วัดนะ จากนั้นก็ได้ไปไหว้พระกรวดน้ำแผ่เมตตา เสร็จแล้วก็ได้ซื้อดอกไม้พวงมาลัยกลับไปไหว้พระที่บ้านไปไหว้เจ้าที่ไหว้กระดูกของคุณตาที่ตั้งอยู่ที่บ้าน คือกะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณตาเจ้าบ้านเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ที่บ้านของเรานั้นช่วยปกป้องคุ้มครองอย่าให้ใครนั้นเข้ามาเลย คืนนั้นก็ไปนอนอยู่กับแม่ ก่อนนอนก็จะสวดมนต์ มันก็สบายใจขึ้นมาบ้าง หลังจากนั้นเราก็ได้หลับไปเลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอตอนเช้าตื่นขึ้นมา แม่ก็ยังพูดว่า แม่ว่าเขายังอยู่นะโอ้โหเรานั้นขนลุกละสิ ทำไมแม่พูดแบบนี้ แม่นั้นบอกว่ายังได้ยินเสียงคนเดินอยู่เลย คราวนี้เราภาวนาขอให้มันเป็นอย่างอื่นเช่นพวกเสียงนกข้างนอกหรือไม่ก็ไม้ลั่นอะไรก็ว่ากันไป แต่พออยู่กันสองคนเรากลับไม่ได้ยินอะไรเลย แต่แม่นั้นบอกว่าแม่ว่าใช่ แม่รู้สึกไม่ดีแม่ฝันไม่ดีเลย รุ่งเช้ามาป้าข้างบ้านก็มารออัปเดตข่าวตั้งแต่เช้าเลย แม่เราก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังเหมือนกับที่บอกเรา ใส่สีตีไข่ไปอีกสักหน่อยตามสไตล์ ป้านั้นบอกว่าหลานฉันไม่ยอมผ่านหน้าบ้านเธอเลยเมื่อเช้าไปส่งขึ้นรถโรงเรียนต้องอุ้มถึงจะไปได้ คือหลานของป้าแกก็อายุประมาณ4 ขวบ คือเรื่องนี้จริงๆแล้วมันอาจจะมีแค่5แต่แม่กับป้าพอพูดกันไปก็จะกลายเป็น10แต่มันก็ไม่ได้จบลงง่ายๆเราจำได้ว่าเย็นนั้นกลับเข้าไปยังบ้าน ท้องฟ้าก็กำลังที่จะมืดถอยรถเข้าบ้าน มองกระจกหลังสลับกับกระจกข้างเว็บหนึ่งหันไปมองกระจกหลัง เรานั้นเห็นว่าเป็นผู้หญิงเลยคือจำรายละเอียดไม่ได้เพราะว่ามองไปเว็บเดียวมันเร็วมาก เหมือนกับพอเห็นเราก็รีบหลบตาตอนนั้นมือนั้นเย็นเฉียบมากๆเราก้มหน้ามองตักของตัวเองสักพักหันไปมองใหม่ก็ไม่เห็นแล้ว แต่เรามั่นใจว่าตาของเรานั้นไม่ได้ฝาด และคิดว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันก็ไม่ใช่คน เราก็เลยรีบวิ่งเข้าบ้านไปหาแม่คือมองแต่พื้นไม่กล้าที่จะมองอย่างอื่นเลย เห็นแม่นั้นนั่งคุยอยู่กับป้าคนเดิม จึงกระซิบบอกทั้งสองคนว่าหนูนั้นเห็นจริงๆแน่นอนทั้งแม่และก็ป้าเชื่อในทันทีโดยไม่มีข้อแม้ เราบอกว่าคืนนี้ไม่อยากนอนที่นี่แล้วป้าก็เลยชวนเรากับแม่นั้นไปนอนที่บ้านของป้า เพราะบ้านของแกนั้นก็พอมีห้องว่างอยู่ เราก็รีบไปในทันที เราสองคนแม่ลูกก็ได้รีบอาบน้ำเปลี่ยนชุดนอนเลยหยิบของนิดหน่อยแล้วก็ล็อกบ้าน เดินตรงไปยังบ้านของป้าเลยซึ่งก็ห่างกันเพียงแค่2 หลัง ป้าบอกว่าพรุ่งนี้จะโทรไปหาตาชิด ซึ่งตาชิดนั้นแกก็จะเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดแถวบ้าน แกว่าแกนั้นเห็นแล้วก็ช่วยคนในเรื่องพวกนี้อยู่บ่อยๆเราบอกทำไมไม่ให้หลวงพ่อมาทำบุญมาทำพิธีอะไร ป้าบอกว่าหลวงพ่อไม่อยู่ท่านไปอยู่ทางเหนือ คือท่านเป็นพระสายวัดพระป่าก็จะต้องมีการเดินธุดงค์ ก็เลยต้องให้ตาชิดมาดูก่อน ถ้าแกว่ายังไงค่อยให้พระท่านอื่นมาเป่าน้ำมนต์ให้ก็ได้ คืนนั้นเราก็นอนไม่หลับเลย ภาพเมื่อวันนั้นมันติดตาเป็นอย่างมาก สวดมนต์นอนกอดแม่ทั้งคืนเลย แน่นอนว่าแม่ของเรานั้นก็ไม่ได้นอนหลับเช่นเดียวกัน ความคิดเราในตอนนั้นคือเราไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเลยทำไมต้องมาให้เห็นทำไมต้องเป็นบ้านของเรา กลัวก็กลัวน้ำตามันก็จะไหล วันรุ่งขึ้น ป้าแกก็ได้โทรไปตามตาชิดให้มาตั้งแต่เช้าเลย ตาชิดแกก็เลยรีบมา พอตาชิดมาถึงแม่ของเราก็ไปเปิดบ้านให้กับตาชิดเดินเข้าไปภายในบ้านก่อน ส่วนเราสามคนนั้นยืนอยู่ข้างนอกไม่กล้าที่จะเข้าไปในบ้านของตนเอง ดูแล้วมันก็ตลกดี ตาชิดนั้นหันมาถามว่าไปชวนเขามาจากไหนนี่ เขายึดไว้แน่นเขาไม่ยอมไปเลย พอได้ยินแบบนั้นเราก็เขาอ่อนแล้วสิ แม่เราก็เริ่มร้อนรนบอกว่าจะมาอยู่บ้านเราได้ยังไง ฉันไม่ให้อยู่ พาไปส่งวัดก็ไม่ไป ไปอยู่ที่อื่นเถอะฉันไม่ให้อยู่บ้านฉัน แล้วตาชิดแกก็กลับไปตะคอกบอกว่าไปได้แล้วไป เจ้าของบ้านเขาไม่ให้อยู่ เขาไล่แล้วได้ยินไหม เดี๋ยวจะพาไปอยู่วัดด้วยกัน อย่าทำให้เจ้าของบ้านเขาเดือดร้อนแบบนี้มันเป็นบาป ตาชิดแกก็เงียบไปสักครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า มันไม่ยอมไป ไปเชิญไปชวนมันเข้ามาละสิ มันถึงมาได้พูดดีๆมันก็ไม่ฟังสงสัยต้องทำพิธีขับไล่ จากนั้นตาชิดแกก็ไปจุดธูปไหว้พระท่องคาถาอะไรไม่รู้ยาวเหมือนกัน จนพวกเรานั้นก็ท่องตามไม่ทัน จึงได้แต่นั่งพนมมือ ตอนนั้นเราก็พยายามที่จะทำใจให้มันเข้มแข็ง แต่ยอมรับว่ากลัว ไม่รู้จะทำยังไงเลยคิดไปถึงวันที่ไปเที่ยวชายหาด เพราะว่าปากของเราหรือเปล่า พอเสร็จพิธี ตาชิดก็บอกว่าจะไปรับหลวงพี่มาทำพิธีสักหน่อยจะได้เป็นมงคล ให้ไปซื้อสายสิญจน์ธูปเทียนจากในตลาดมาซะเจ๊บอกว่าเสียดายหลวงพ่อนั้นไปธุดงค์ทางเหนือบารมีท่านมากไม่งั้นจะให้ท่านพรมน้ำมนต์ให้กับเรา ตาชิดกลับไปยังวัดไม่ถึงเที่ยงวัน ก็ได้พาหลวงพี่มาทำพิธี วาดยันขาวๆบนประตูหน้าบ้านตรงคือกลางบ้าน ตรงบันไดตรงประตูห้องนอนไหว้เจ้าที่เอาของมาไหว้ชุดใหญ่กว่าปกติ มาถึงตอนนี้คำถามเดียวที่มีเลยคือเขาไปแล้วใช่ไหม ตาชิดแกก็บอกว่าอยู่ได้แล้วไม่ได้มีอะไรแล้ว เราก็บอกว่าตาชิดนั้นตอบไม่ตรงคำถาม ตาชิดบอกว่าดูแลสัมภเวสีเขาให้ดีๆเขาจะให้โชคให้ลาภ พอได้ยินตาชิดพูดแบบนั้นแม่เราก็รีบพูดสวนไปเลยว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาโชคอะไรทั้งสิ้น อยากอยู่กับลูกเพียงแค่สองคน ตาชิดบอกว่าเขาไม่อยู่ในบ้านแล้วแต่ไปอยู่ไหนก็เรื่องของเขาไม่ต้องห่วงแล้ว หลวงพี่แกก็บอกว่าให้หมั่นสวดมนต์นะหมั่นทำบุญจะได้ไม่มีใครนั้นมาทำอะไรเราได้ หลังจากนั้นเรื่องผีมันก็เหมือนจะจบไปเพราะว่าไม่มีใครเจออะไรในบ้านอีกเลย แต่เรื่องของคนไม่ได้จบ แน่นอนว่าข่าวกระจายออกไป บ้านของเราก็อยู่ใกล้กับตลาดเพื่อนบ้านก็ผลัดกันมานั่งคุยอยู่ที่หน้าบ้านด้วยความเป็นห่วง เราก็ซึ้งใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้เป็นห่วงอย่างเดียว มีเรื่องนั้นมาเล่าให้ฟังด้วย เรื่องผีบ้านนั้นบ้านนี้เรื่องยายคนนั้นเลี้ยงกุมารลุงคนนี้เล่นของที่โน่นมีผีที่นี่ผีดุอะไรประมาณนั้น ช่วงนั้นเราก็พยายามที่จะไม่ใส่ใจใช้ชีวิตของเราไป เรายังคงนอนอยู่กับแม่เพราะว่านอนคนเดียวมันก็หลอนๆอยู่ ได้ยินเสียงอะไรคือไม่ใช่เสียงผีหรอกแต่เป็นเสียงที่ดังในตอนกลางคืนก็ทำให้จิตของเรานั้นกลัวก็เลยต้องมานอนอยู่กับแม่ เล่าให้เพื่อนที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันนั้นฟังก็ขนลุกไปตามๆกัน พอได้โอกาสช่วงวันหยุด เราก็เลยไปบ้านยาย แม่เรานั้นเป็นคนทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน เราขับรถกันไป2 คนออกกันตั้งแต่เช้ามืด ประมาณตี 4ก็กะว่าไปถึงที่บ้านยายนั้นก่อนเที่ยง พอไปถึงบ้านยายบ้านยายเป็นคนที่แบบใต้ถุนสูง ยายก็นั่งคุยกับป้าๆอยู่ตรงพื้นหน้าบ้าน หั่นผักหั่นเนื้อไปด้วย พอเราเข้าไปไหว้ยายคำแรกที่ยายทักคือพาใครมาด้วยล่ะ เรานั้นตัวแข็งทื่อไปเลยกลัวว่ามันจะเป็นสัมภเวสีตนนั้นส่วนแม่นั้นก็หน้าซีดไปเลย ป้าๆที่นั่งอยู่ก็เห็นกันหมดว่ามีผู้หญิงนั่งมาข้างหลังด้วย นึกว่าพาใครมาเที่ยว เรานี้น้ำตาคลอ ใจเต้นแบบรัวๆเลย ไม่มีแรงคิดอะไรก็ไม่ออกทั้งนั้นในตอนนั้น แม่ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟัง ป้าป้านานานี้ก็รีบระดมความคิดกันใหญ่เลยทำไงดีวัดไหนดีสำนักไหนดีแล้วอยู่ๆยายแกก็พูดแบบเสียงดังลั่นขึ้นมาประมาณว่า อีผีห่านี้มารังควานลูกของกูทำไมอีจันไรพูดดีๆไม่ฟังใช่ไหม คือยายนั้นด่าผีแรงมากๆจนเรานั้นกลัวว่าเขาจะโกรธแต่คิดย้อนไปแล้วก็ขำ ยายนั้นเปรี้ยวมากจริงๆยายบอกว่าไปกลัวมันทำไมอีพวกอัปรีจันไร ต้องด่าให้มันชิบหาย พวกป้าๆที่ปรึกษากันก็เครียดกันไปเลยว่าจะเอายังไงดีหมอผีร่างทรงไปวัดหรือยังไงดี แต่แม่นั้นอยากจะไปหาหลวงพ่อที่พูดถึงข้างต้น ที่ท่านนั้นอยู่ที่เชียงราย ก็กะว่าจะขับรถไปไม่รู้ว่าท่านจะอยู่วัดหรือเปล่า แต่ก็อยากจะไป จึงได้โทรไปหาตาชิด จนได้ชื่ออำเภอชื่อวัดที่ท่านนั้นจำวัดอยู่ ก็เลยตกลงว่าจะยกกระโยงกันไปหลายคน ทั้งยายทั้งป้าป้านานารถ2 คัน พอวันเดินทางขับรถจากบ้านยายได้ไม่ไกล ก็ได้ยินเสียงแปลกๆเลยลองจอดรถดูปรากฏว่ายางนั้นแตกไปเลย โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไร แล้วที่ไปกันก็มีแต่พวกผู้หญิงกับคนแก่เปลี่ยนยางก็ไม่เป็น ป้าก็เลยโทรเรียกลูกชายให้มาเปลี่ยนยางให้ด่วนเลย ระหว่างที่รออยู่ยายก็ยังคงด่าผีอยู่ ตอนนั้นอยากจะบอกยายว่าพอเถอะหนูกลัวแต่ยายนั้นแกไม่กลัวเลยจริงๆมึงลองดีกับกูนะ อยากให้กูเช่งมึงใช่ไหมจะเอาให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันเลย คือแกพูดไปก็ด่าไปเรื่อยระหว่างทางเราก็เลยแวะไหว้หลวงพ่อเพชรที่ยายนั้นนับถือมานาน คือประมาณว่าวัดไหนใหญ่ก็แวะหมด เราพักกลางทางคืนหนึ่งที่ลำปาง ป้าเราก็บอกว่านอนไม่หลับเลย มันได้ยินเสียงแล้วก็มีกลิ่นทั้งคืนแต่เรากับยายแล้วก็แม่นั้นก็ไม่ได้เจออะไรถือว่าโชคดีไม่งั้นจิตคงหลุดแน่ๆแต่ก็เพราะยายนี่แหละที่ทำให้เรากับแม่นั้นอุ่นใจเพราะว่ายายแกไม่กลัวไม่หวั่นไหวเลย ยายบอกว่ายายไม่ได้กลัวยายไม่เคยทำอะไรใครยายสวดมนต์ทุกคืน ให้คุณพระคุณเจ้านั้นคุ้มครองลูกหลาน ยายมั่นใจพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้ พอเราไปถึงกันที่เชียงราย ก็หาที่พักนอนในตัวจังหวัดอีกหนึ่งคืนแล้วค่อยไปที่วัดในวันรุ่งขึ้น พอรุ่งเช้าก็ได้ออกเดินทาง ซึ่งวัดนั้นก็อยู่ไกลมาก เห็นว่าระแวกนั้นก็มีชาวเขาอยู่เยอะแต่ก็ไม่มีวัดก็เลยไปสร้างเอาไว้ พอไปถึงก็โชคดีมากที่หลวงพ่อนั้นอยู่ จึงจัดเตรียมสังฆทานไปถวายชุดใหญ่ หลวงพ่อท่านบอกว่าไม่มีเครื่องรางของขลังให้นะ แต่แจกหนังสือสวดมนต์เล่มเล็กๆให้หมั่นสวดมนต์เป็นกิจวัตรสวดแล้วก็ทำสมาธิด้วย ทำบุญกรวดน้ำแผ่เมตตาทำแค่นี้ แต่แผ่ให้กับสัมภเวสีสม่ำเสมอไม่ต้องกลัวอะไร เรากับเขาอยู่คนละโลก ถ้าเรารักษาศีลของเราไว้ให้สูงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น พวกป้าก็ผิดหวังกันนิดหน่อยเพราะไม่ได้เครื่องรางอะไรมาบูชาให้สบายใจเลย หลวงพ่อท่านก็เลยให้สายสิญจน์ผูกข้อไม้ข้อมือ ท่านบอกว่าไม่ต้องไปยึดเหนี่ยวกับวัตถุแค่พระพุทธรูปที่เรามีกันอยู่ทุกบ้านก็เกินพอแล้วคือท่านนั้นสอนดีมากๆเรากับแม่ตั้งใจเลยว่าจะสวดมนต์ก่อนนอนให้เป็นนิสัยไปทำบุญให้บ่อยขึ้นถามว่าหลังจากนั้นเจออะไรอีกไหมก็คือไม่เจอแต่กลัวไหมก็ยังกลัวอยู่ แต่ก็พยายามที่จะสวดมนต์บางทีก็ฟุ้งซ่านนอนไม่หลับ ก็เลยต้องสวดมนต์วนๆไปจนหลับ ตอนนี้กลับมาที่บ้านก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม นอนห้องใครห้องมันไม่ได้เจออะไรมาตั้งนานแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด